เล่นกันสนุกเลยเด็ก
ปั่นหมุนด้วยสิลูก
พี่เดว โอ้โห เอาพี่เดวน้องมานี่ ฟ้องกรรมการ
น้องโมเดล channel
วันนี้ไปตกปลากันอีกแล้ว ชอบป่ะหนูชอบกันป่ะ ชอบพี่ธามชอบป่ะลูก โอ้ ปีใหม่มาใหม่ วันนี้พี่ธามก็กลับแล้วไม่อยู่หลายวัน
นี่
เล่นกันสนุกเลยเด็ก มาแล้วพี่ธามมาแล้ว เอาเดี๋ยวตามกดมาแล้วเร็ว เดี๋ยวน้องจะแซงแล้ว ปั่นหนีมาแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย ปั่นตามแล้วเร็วปั่นตามพี่ธามไปนู่นแล้วเร็ว
ไปเร็วๆ
มาแล้วมาแล้ว
ปั่นหมุนดีๆสิลูก ปั่นหมุนดีๆสิ
ถือถือปลาไว้ในมือ
ปั่นหมุนด้วยสิลูก
พี่เดว
ต้องปั่นหมุนหมุนมันจะได้แรงๆลูก
ฮึบฮึบ ไปเด้อฟิว ฟิว โอ้โห เอาพี่เดวน้องมานี่
กดกด
โอ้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 
กดกดกด
โอ้กดกดเลยโอ้ กดกดอะไรกันคะลูกหื
กด กดกดเชือก
โอ้กดเชือกเลยเหรอลูก
ว่าง ว่างไหน
อ่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่าตกลูกสไลเดอร์ลงมาแล้วก็มาจับข้างล่างค่ะต้องสไลเดอร์ลงมาข้างล่างแล้วมาจับข้างล่างโอ้
กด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 
โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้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  เดี๋ยว
กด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 
อาคิดมีไฟ หนูเอาอะไร
ไปไหน
ลอยไปไหน
ไปไหน
โอ้เราห้อยเป็นค้างคาวเลย พี่ทามบอกว่านี่
ไปไหน
จับไม่ถึงแล้ว ไม่เดียวจับไม่ถึงแล้วอุ้ย เก่งจังเลยจับได้ด้วย
กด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 
จับได้ด้วย จับได้ด้วยดูดิมันลอยไปเมื่อกี้นี่กระโดดถึงเลยอ่ะ เอ้า โหเดี๋ยวสนุก สนุกกันใหญ่เลย
ไปไหน ไปไหน
สนุกสนุก
ไปไหน
ไปอย่าไปชนลูก
ไปไหน
โมเดลมันก็ตีหลักบอลน่ะ entertain ดูแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรหรอกเวลา
แลดูจะ entertain ลูก
จับไปทามกัน ไปทามโอ้ยไปทาม ไปเดียวโมเดลโมเดลวิ่งดูนี่ลูกอย่าวิ่งชนเสาลูก
ไปไหน
อันนี้ entertain เนี่ย
entertain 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 เอ๊ะไปแอบไหนวะนะ ไม่เป็นไรลูกตีพี่ทามจะตีลูกบอลลูก
โอ้ขอโทษครับขอโทษครับ
พี่ทามอัด ฟ้องกรรมการ พี่แนนชอบ
ต้องมีเด็กไม่อยากกลับบ้านกันบ้างแหละ
ใช่ เออ เอาเอาเออโอ้โหตีสูงเลย
เบาๆลูกเดี๋ยวน้องลูกเดี๋ยวฟ้องกรรมการอีกนะลูก
เออ เดี๋ยวชอบ โอ้โหจับเลย
อ่ะให้น้องบ้างให้น้องก่อนลูกให้น้องจับก่อนให้น้อง
พักก่อนพักก่อนพักก่อน
พักก่อน ให้น้องแข่งบ้างลูก
อ่าหนึ่งสองสามเอออ้าวตีเออ
เออเออ เอากินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
เอาพี่อยากกินน้ำก่อนนะพี่อยากกินน้ำก่อน โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่โดน แม่รู้แล้วแม่จะกลับไปทำอะไรให้เล่น
ลูกบอลใช่ไหม เดี๋ยวก็ชอบ ไอ้นวมอีกนะพี่แนนไอ้นวมชกมวยไงที่เป็นเขาเรียกอะไรเป็นกันสนุกเลยสนุกไหม สนุกว่าพี่ธามนั่งลงลูกอย่าตกนะลูกพี่ธามนั่งลงค่ะ เดี๋ยวพี่ธามไปเล่นกันนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายพี่ธามบ๊ายบายลูก บ๊ายบายทางนี้ลูก <laughs> บาย